ทราบไหมครับว่าในลูกกอล์ฟลูกเล็กๆเนี่ยมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ด้วย อยู่ตรงไหนนะ <laughs> อยู่ตรงนี้ไงครับ อยู่ตรงที่รอยบุ๋มเล็กๆที่อยู่รอบลูกกอล์ฟนี่แหละ การที่ลูกกอล์ฟลอยโด่งไปได้ไกลขนาดนี้ ไม่ได้อาศัยแค่แรงตีจากนักกอล์ฟอย่างเดียวนะครับ แต่รอยบุ๋มเล็กๆ รอบลูกกอล์ฟนี่แหละครับ ที่มีส่วนช่วยได้เยอะทีเดียว เมื่อเราใช้ไม้หวดลูกกอล์ฟขึ้นไปในอากาศ ขณะที่ลูกกอล์ฟลอยอยู่ จะมีชั้นอากาศบางๆมาเกาะที่ผิวด้านหน้า เมื่ออากาศนั้นเคลื่อนผ่านพ้นลูกไป จะทำให้เกิดกระแสลมหมุนตามหลังลูกกอล์ฟ ลมนี้จะดูดเอาพลังจากลูกกอล์ฟและทำให้ลูกวิ่งได้ช้าลงนะครับ แต่ถ้าลูกกอล์ฟมีรอยบุ๋มเล็กๆ เหล่านี้ก็จะช่วยลดแรงต้านที่เกิดจากการปะทะกับอากาศ ลูกกอล์ฟจึงลอยไปได้ไกลขึ้น นานขึ้น และรักษาทิศทางได้ดีกว่าเดิมนะครับ การที่ลูกกอล์ฟนี้จะลอยไปได้ดี หรือว่าไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับการเรียงตัวของรอย รวมถึงความตื้นลึก และจำนวนของรอยบุ๋มเหล่านี้ด้วยนะครับ